เหลืออีก10วินาที ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ เอาให้นัก ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ร้อน ระวังนะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Dragon and Slayer have appeared.
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที เอาให้นัก
You have defeated an enemy.
ดี มาก ถอย ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋วไม้ด้วย ระวัง Dark Slayer ให้ที ถอย
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have been defeated. An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตียังไม่พร้อม
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Ultimate. Double kill.
ถอย
An ally has been defeated.
ล่าสุดคนที่แย้มกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
Bloodbath. An ally has been defeated.
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
Your team has destroyed a tower.
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าเฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
Shut down!
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่
กำลังไป
เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มาเริ่มเต้นรำกัน ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงกลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หยุดวิ่งหนีสักที
An enemy has been defeated.
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
You have been defeated. Enemy double kill. Enemy triple kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Shut down. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปรับ ตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลน Dark ที
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอน คุยกับราก
Your tower has been destroyed.
มะม่วงเรียบร้อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
หนึ่ง
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
You have been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
Dark Slayer has been defeated.
โจมตี Abyssal Dragon โจมตี Abyssal Dragon
An ally has been defeated.
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
You have been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Shut down. An ally has been defeated. Aced.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ขอไวๆนะกลับไป
An ally has been defeated.
หาพระเจ้าของแกซะ
เคลียร์ creep เลนกลางที
เอาให้นัก
ถอย
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
An enemy has been defeated.
ป้อมในของ เราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
Enemy double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ป้อมในของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
An ally has been defeated.
เอาให้นัก
An enemy has been defeated. Shut down.
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ระวัง Dark Slayer ให้ที ถอย ถอย
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ระวังนะ เยี่ยมไปเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กำลังไป ถอย
จงภูมิใจในตัวเรา
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เหล่านักล่าแห่งแสง
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี เอาให้นัก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Double kill. Enemy double kill. Shut down. Aced.
Infinite Slayer has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Defeat.